น้องสาวหนูมันตัวว่าบ่ถือเลข
อืม
ยาตาเอไปคว้านั่นสิบคว้าซะโก้งเราเวลามีจังซี่ล่ะหากินจังซี่ล่ะแม่ นี่เด้อค่ะ โอ้ย เจดวงวาสนาเข้ากันเนี่ย
ครับ
อีหลีน้องหนูได้อีหลีหนูบ่ตัว เขาได้ทีละหางมันก็ก็เล่นหลายเขาได้หลายเนาะวันนั้นได้ศูนย์สองหาตัว แกจะซื้อแกแบบโปะหม้องอื่นก่อน ตัวอื่นก่อน ก็ได้หาตัว มีผู้หนึ่งผู้ว่าเราเห็นแม่นตอน
ครับ
ยังนะฮะ ไอ้เลือดบ่
ปูว่อติ
จ้ะปูว่าพี่น้องกันแล้วกันล่ะ
จนได้เอิ้นว่าปูว่อเนาะ
โอ้เป็นปู
จ้ะ
อืม
น้องน้องไส้ของปูหนู น้องล่ะเอาไปยัยสวยของแฟนหนู
อืม
เราบอกแม่นมัน
หมอ ก็แม่นแล้วเนาะ เอามา
อืม
บอกทำไมละ
ครับ
จ้า
แม่
จ้า
ผู้ใดเอาแน่เนี่ยโอ้ยโปรโมทงานเกิน
ครับ อืมเอาโปรโมทโปรโมท
เดี๋ยวสิซื้อให้อยู่
โอ้ยได้ตุนตาได้เลยพ่อใหญ่ อะไรแย่ย่อปะเนี่ย
นั่นตานี่มาแปลง
เออดีดีเด้อล่ะ
จักโลเดียว เอาไปสร้างไหม
เอาผู้มาสร้างบัด
แม่ค้าขายหอย ขายหอยขมนะครับให้เลขแม่นแม่นนะครับ
มันเป็นโลนี่ แต่ละถุงเขาก็มาเปลี่ยนเจ้าแค่
ไปสั่งแม่
บัวไม่ได้สั่งมาน่ะ
มีมีเอามีอยู่
เออมาสั่งเออสั่ง
ถุงละเท่าใดล่ะนะ
เอาก็ไปเฮ็ดเป็นถุงผู้ใดสั่ง
เฮ็ดเป็นโลเฮ็ดเป็นถุงละโลไว้โลด
เฮ็ดเป็นโลแม่พี่เอ๊ะเฮ็ดเป็นโลเป็นโลเป็นโลเลยแต่ว่าเพิ่นสิช่วยเฮา
ถุงละโลถุงละโลเด้อ
เพิ่นบ่อยากให้เจ้ามีแต่เฒ่าแก่บ่เงินดอก
อืมเพิ่นแม่นอยู่แล้วเด้อนี่ครับนี่ คนกำลังห่มเล่าอยู่นี่นะครับเดี๋ยวเข้าไปเบิ่งแนวทางตัวเลขของเราอีกเทื่อนึงนะครับผม
อ่า
อ่าแม่น้องลิต้าว่าซั่น
หนึ่งสี่ หนึ่งสี่
ถือกสุงวดถือกสุงวดนะครับ เล่าว่านะครับ
เจ้าแบ่ง
หนึ่ง
อืม
เฮ็ดเป็นถุงละโลเด้อมันจะไง
สองแปด
อืม ฟัง
ตัวของเมีย
ครับ
หนูบอกแค่เดียวมันสินี่
ไป ไปฟังแนวทางตัวเลขจากแม่น้องลิต้าพร้อมๆกันเลยครับ
เดี๋ยวปกติหนูเออ
แสดงว่าเป็นงูหัวตะมาดินี่
จ้าผู้หัวกันมามาเป๊กเราสิบบาทแล้วขี่รถไก่เอา เป็นต่อแล้วโยนี่
อืม
เสียเลี้ยง เอาเรียกออกเรียกออกนั่นสิ
หอยจูบเด้อโลขายโลเท่าใด
เด็กมันเป็นหอย
สี่สิบค่ะ
จ้าเอาหอยจูบถุงหนึงโลหนึง
เอาแยกออก
จูบมันบ่
เมานะ
เออหอยแก้วแต่หอยจูบนั่นนี่ก็ได้
จ้าหอยจูบเลย
ผมมันเหลือ
กินอะไรชาหอยเฉลี่ย
หอยเชอรี่มันได้กินเรื่อยอยู่
หอยสลีมันบ่อึดไหมอยู่บ้านไหม
จ้า
อืม
อยู่บ้านบ่อึดเด้
ไปได้มาจังไดล่ะครับหอย
อู้ย
หอยเป็นงูบ่ครับ
เขาน้องฮานไปค่ะเขาบ่แบ่บ้านเขาเขาเอิ้นเขาบ่แบ่
บ่ อืม
ได้ยินว่าน้องลิต้าเนาะน้องลิต้าบอกบอกเลขแมันบ่ค่ะ
อืมจ้าแม่น
บอกยามใดถือยามนั้นแมันบ่
จ้า
น้องลิต้า
น้องลิต้านี่คือหลานฮึ
จ้า เขาบ่ได้ว่าถือผู้เชื่อหรอกครับมันสิบาเทื่อเทื่อละงวดไปงวดเท่านั้นล่ะ
น้องลิต้าที่ให้คลิปเฮารอบนั่นเด้
บ่ได้มาเห็นบ่ได้เห็นเราเด้
แกว่าจะเที่ยถือเที่ยที่
บ่ได้มา
คนไอ้บัวก็ได้น้ำเกลือหั่นล่ะปูนี่คืออันนี้นี่ เนี่ย บอกมัน
แต่น้องลิต้านี่ เป็นลูกสาวเนาะ
ค่ะเป็นลูกสาวหนู
โอ้ลูกสาวติ
เป็นลูกสาว
ครับ
อันเพิ่นว่าจังใดก็จ้าเพิ่นว่าไหนเพิ่นฝันบอก
น้อง
เพิ่นเห็น
น้องลิต้านี่บ่ครับ
เห็น เห็นยางมันเห็นอยู่ในตัวนั้นก็ว่าผู้ความเก่าที่มันขึ้นหนูก็ถาม ถามโอ้ ตัวนี้แล้วก็หนึ่งอันนี้ละที่เขียนไว้นั่นล่ะอยู่ในคลิป
เพิ่นเพิ่นเห็นเป็นจังใดเพิ่นเห็นเป็น
ว่าผู้ชายสูงสูงดำดำใส่ชุดดำมาสั่น แล้วก็เลยเล่นแกก็ซึมซื่อนะแกห้องกี้ส่วนน่ะแม่ก็เลยเรียนหา
อืม
เอารถมุกไฟเอาแค่อันนั้นนี่แหละเอา
เบิ่ง อีแม่แม่น้องตาเห็นตัวเลขอยู่ในโทรศัพท์เท่าว่าโทรศัพท์บ่ได้เปิดดิ
ไม้จูบ
มืดตึ๊บน่ะแล้วมันดึกเนาะแม่ก็ออกมาเบิ่งเตาถ่าน มาเบิ่ง แกว่าเลขของลูกเนาะ หนึ่งหนึ่งสี่ว่าซั่นเอ้า แม่นบ่ แกก็ว่าความเก่านี่ล่ะค่ะ อันนี้แกว่าแกเห็นเห็นสองมื้อแล้วมื้อนั้นน่ะเอิ้นแม่อยู่แม่หั่นว่าค่าทานค่าทาน มื้อที่สองมาก็กิ๊กแม่ก็ว่าผูกแขนหั่นล่ะ
เลยเลยได้ปลูกการให้ลูก
ผูกแขนนั่นแหละลูกนำ
แต่ว่าเลขที่เพิ่นเห็นอยู่โทรทัศน์นั่นตัวใดก็จ้า
หนึ่งหนึ่งสี่ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่
จ้า แล้วก็เพิ่นแม่เลยถามว่าเลขมันออกตัวใดก่อนก่อนแกสิเพิ่นเห็นอันนี้อยู่สองมื้อนั่น
กับ
หนึ่งสองแปดเจ้าจั่งซี้แหม
อืม หนึ่งสองแปดนะเพิ่นบอกก่อน
จ้า จ้า
ส่วนหนึ่งหนึ่งสี่น่ะเพิ่นจอยไม่เห็นอยู่อันโทรทัศน์
จ้าแต่ว่าซื้ออั่นซื้อเลขผู้แม่อั่นนี่เด้อ
เห็นเป็นผู้
หนูมาเจ็ดศูนย์ว่าเป็นศูนย์สี่
อ๋อเลขแม่ อันนี้เลขแม่บัดนี้
นี่เลขแม่เด้อซื้อไว้เนี่ยมันเทียได้ดิ
เจ็ดศูนย์กับศูนย์สี่ติครับ
จ้าเจ็ดศูนย์ศูนย์สี่แล้วก็ สามหกซื้อไว้เนี่ยอย่างละตัวก็ได้ จ้า
อืม แต่ว่าเป็น
แต่ว่าหนูบอกน้องหนูน้องหนูได้เท่าได้สี่ห้าหมื่นพอดี
ฝันบอก
ในบ้านน่ะ ฝันนี่แหละกับไปตั้งเที่ยกับเป็นบ้าเมาเรา ตั้งเที่ยนน่ะไปบอกเขา
อืม
เขาว่าถือที่หัน มันไปเห็นเงินเขาอยู่เรียนมาเอ้าดูเงินเฮียงบ่บางพศ เรียกออกพศนี่เขาก็ได้นี่แหละค่ะอีหลีผู้ขาบ่ตวน
อืม
อันนี้ก็แล้วนี่ดอกว่า
เลขเลขน้องลิต้านะเพิ่นให้หนึ่งหนึ่งสี่กับหนึ่งสองแปด
ค่ะ
บัดนี้แม่น้องลิต้าก็เลยว่าลองซื้อศูนย์สี่สามหกกับไอ้ตัวใดก็อีกตัวนึง
จ้าจ้า จ้า ศูนย์เจ็ดเจ็ดศูนย์หั่นล่ะ
อ๋อ อันนี้คือเลขแม่ฝาก
จ้าจ้าจ้า
ฝากน้ำ
ซื้อไว้เนี่ย
เพื่อมันคือ
แต่เก่าอั่น อันนี้ หนูประมาณทั้งนี้
อืม
บอก เอฟ ซี เพิ่นซื้อไว้เนี่ยเสียมันเข้า โอ้ตัว
เรียกแม่ค้าขายหอย
จ้า
ขายบักหอยขม
อันจะได้เราก็อย่าลืมเด้อ
อืม
ย้ำให้นะครับเลข
ผู้ใดเอาแน่นี่
เลขลูกสาวตัวใดนะครับ
นี่เด้ไปไงไปอ่าน
นี่สามอันซอยใหญ่เพิ่น
เอาแม่
นี่ สามเหลี่ยม
เพื่อให้เพิ่นนะจ้ะ
เอาดี เด้อ
พูดไหม แล้วดูให้
ตัวใดเลขน้องลิต้าครับ
เลขน้องลิต้าตัวนี้ค่ะ
หนึ่งหนึ่งสี่
ค่ะกับตัวนี้ค่ะ
โอ้
นี่ของหวยผู้เมียนี่
ข้างล่างคือเป็นเลขของ
ของของแม่ค่ะ
ของแม่
จ้าอันนี้ของลิต้าค่ะ
ครับสำหรับน้องลิต้านี่จักงวดแล้วครับ
โอ้ยแกแทบสิคุ้งวดพอดี
แทบสิคู่งวด
ค่ะไปบอกน้องสาวหนูเลยแกบ่แม่นหน่อย
อืม
ค่ะ
งวดที่ผ่านมาเราเราบอกถือบ่ครับ
คือน้องสาวหนูได้ แต่นั่นพ่อไอ้บัวแกบ่ได้มาออกอันนี้นะ
อืม
ได้เขาก็ซื้อเสื้อผ้าซื้อหยังให้แกอยู่
ครับ
ให้เงินให้ทองใส่อยู่
เอานี่คือแนวทางตัวเลขน้องลิต้านะครับเลขแม่สำหรับเลขแม่นี่แม่นตลอดบ่ครับนี่คือจังได
จ้า จ้า แม่นตลอดเลย
อืม
นอกจากตอนหนูไปถามน้องหนูว่าสู้ถึกเลขว่าบ่หนูก็บ่ค่อยติดตามพอไปฮู้กับคนอื่นว่าถึกเลขอยู่แกเลยประมาณสองงวดแกตัวบอกว่าอย่าตัวพี่
ลูกก็แม่น อืม ครับ
ถ้าตัวมันบ่ถึก
ลูกก็แม่น แม่ก็แม่น
ก็พอได้อยู่ค่ะ
พ่อได้อยู่เนาะ
ค่ะปานนี้แต่ว่าแม่นหลายมันก็เพื่อสิคุยโพด
ครับ
จ้าก็เสียงทายเบิ่งค่ะจั่งเที่ยโชคเที่ยหมานเด้อ
ห้าดวงเข้ากันเนาะ
จ้าดวงเข้ากันถึงกันเนาะ
ครับ
คนนั้นมันบ่เนี่ยได้ถือรางวัลที่หนึ่งแล้วลืมยายตุ่มเด้อ
<laughs>
<laughs> ยาย
โอ้
กับน้องลิ
ตุ่ม
ยาย
ตานะเด้อฝากนะเด้อ
ยายตุ้ม
แม่น้องลิต้า
จ้าพ่อได้ซื้อข้าวสารกินเนี่ย
ยายตุ่มแม่น้องลิ
อืม
จ้า
ต้า
ฝากนะเด้อ เอฟ ซี พ่อได้ซื้อซื้อกินเนี่ย
ครับ
ขนมน้องตาไปโรงเรียนนำ
อืม
อ่ะของมื้อนี้มันมาเนี่ยดอกแกถือรางวัลที่หนึ่งเนาะ
ครับ
จ้า
เอา
จ้า
ขอบคุณครับ ขอบคุณแม่น้องลิต้า
จ้า
ค่ะขอบคุณ
ครับผม
จ้าขอบคุณค่ะ
แม่น้องลิต้าจ้า
คร
ครับขอบคุณ
ขอบคุ
ับ
ครับขอบคุณครับ
ณค่ะ
จ้า